รบกวนชมพระให้ถูกใจก่อนนะคะ ทางช่องไม่รับประกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสอง แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระบ้านๆ พระใหม่ๆมาฝากมากมายเลยนะคะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่หยุดหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง จังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดสภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับพญาเต่าเรือนนะคะ รุ่นรวยไม่หยุดนะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ สวยเดิม เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะ น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับนางกวักเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะคะ พระสวยพระเดิม องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนื้ออันปาก้า พิมพ์คอแอล ตอกโค้ด สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยเดิมค่ะ น่าเก็บ น่าบูชานะคะ เดิมๆเลยนะคะ สำหรับองค์นี้ ใต้ฐานก็จะตอกเลขนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับองค์นี้นะคะกิ่งดังนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพิมพ์คอแอลตอกโค้ดสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นรวยดั่งใจหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังพัดยศเนื้ออันปาก้าลงยาตอกโค้ดหมายเลขหนึ่งแปดสี่สภาพสวยค่ะลงยาได้สวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะ ด้านหลังเป็นลงยาสีม่วงนะคะสวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะ รูปพัดยศสวยมากค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับเหรียญ รุ่นรวยดั่งใจหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะเนื้ออันปาก้าลงยาสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลังสมเด็จพระนเรศวรพระสุพรรณกัลยาพระเอกาทศรสเนื้อเงินโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษกสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยมากเลยนะคะเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ เห็นไหมคะสวยจริงนะคะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะ นี่ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะคะด้านหลังสมเด็จพระนเรศวรพระสุพรรณกัลยาและพระเอกาทศรสนะคะเนื้อเงินสวยๆ เหรียญนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะองค์นี้เป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด พิมพ์ใหญ่สภาพดีหายาก สวยเดิมนะคะหายากนะคะเป็นเหรียญใหญ่นะคะสำหรับเหรียญนี้สวยค่ะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการภาพเพิ่มเติมชัดๆนะคะแจ้งได้นะคะเพิ่มเพื่อนเพิ่มลายนะคะค่ะสำหรับเหรียญเทรดดอลลาร์นะคะสภาพสวยเหรียญใหญ่เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะหายากนะคะนะเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือจังหวัดสุพรรณบุรีปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบหก เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ พระเดิมๆพระบ้านๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะคะ สวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เนื้ออัลปาก้าสภาพสวย สภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่แปดร้อยค่ะนะเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรอเก้าเนื้อเงินบล็อกกระสาบที่ระลึกสร้างโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นเนื้อเงินบล็อกกระสาบนะคะ สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ผิววิ่งเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรอเก้านะคะ เนื้อเงินบล็อกกระสาบนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแพะเขาควายแกะหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอก จังหวัดระยองพอกข้างเดิมๆ สภาพสวย สภาพสวยนะคะ แล้วก็เก่ามากด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นแพะเขาควายนะคะ เขาควายแกะเป็นรูปแพะนะคะ หลวงพ่ออ่ำค่ะ สวยมากนะคะ เก่ามากด้วยค่ะ ค่ะสำหรับแพะเขาควายแกะหลวงพ่ออ่ำนะคะ สวยๆเก่าๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ องค์นี้เก่ามากเลยนะคะ ก็จะเป็นพระหลวงพ่อหมอกุมหาทัน เนื้อดิน จังหวัดลพบุรี เลี่ยมเงินจับขอบ ตามสภาพเลยนะคะ ดูง่ายมากค่ะ เห็นไหมคะ สวยด้วยนะคะ ดูง่ายนะคะ ดูง่ายแบบนี้นะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เลี่ยมเดิมๆเลยนะคะ ดูที่คอนะคะ คอท่านจะหักนะคะ แต่ว่าเป็นพระที่หายากมากเลยนะคะ ถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์ต้องมีราคามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เก่ามาก พระสวยพระน่ารักมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เลี่ยมจับขอบเงินเก่ามากด้วยนะคะ ไม่เต็มองค์นะคะสำหรับองค์นี้นะคะ แล้วคอก็มีปัญหานะคะ แต่สวยจริงนะคะ สวยคือความสวยของหน้าตานะคะ เห็นไหมคะ เนื้อดินค่ะ ค่ะสำหรับพระหลวงพ่อหมอกุมหาทันนะคะ เนื้อดินจับขอบเงินตามสภาพดูง่ายองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่พัน ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระบูชาเนื้อดินหน้าตักสองนิ้ว สมัยอยุธยา สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สมัยอยุธยานะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ สวยเก่านะคะ ค่ะสำหรับพระบูชาเนื้อดินหน้าตักสองนิ้วสมัยอยุธยานะคะ สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หนองตาโล่จังหวัดสระบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื้อทองแดงกล่องเดิม สภาพสวยเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะ อยู่ในถุงซีลนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ มีหมายเลขบอกนะคะ นี่ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ ชื่อก็ดีมากเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหรียญสวยๆพร้อมกล่องเดิม เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นรวยพันล้านหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หนองตาโล่จังหวัดสระบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื้ออัลปาก้าลงยาแดง กล่องเดิมๆ สภาพสวย สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ ลงยาแดงที่พื้นหลังนะคะ แล้วก็ที่องค์พระจะเป็นลงยาสีเหลืองนะคะ ที่จีวรนะคะสวยมากเลยนะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ ศิลปะลวดลายเหรียญก็สวยค่ะ เหรียญสภาพเดิมๆเลยนะคะ อยู่ในถุงซีลเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ รุ่นรวยพันล้านนะคะ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ศิลาวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื้อทองแดงต่อโค้ดหมายเลข ห้าหนึ่งหนึ่ง กล่องเดิม สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ศิลาวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์เจ็ดชั้นรุ่นประวัติศาสตร์ วัดชโย จังหวัดอ่างทอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลังปั๊มตากล่องเดิม สภาพสวย สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ รุ่นประวัติศาสตร์นะคะ ด้านหลังก็จะปั๊มตานะคะ พร้อมกล่องเดิมๆค่ะ เห็นไหมคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ พิมพ์นิยมนะคะ เจ็ดชั้นนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์เจ็ดชั้นรุ่นประวัติศาสตร์นะคะ วัดชโยสวยๆเดิมๆ พร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาครุฑเนื้อโลหะลงยา วัดคุธาราม จังหวัดอยุธยากล่องเดิมๆ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ ลงยาสวยมากจริงๆค่ะ ศิลปะลวดลายก็สวยสุดยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยจริงนะคะ ไม่มีใครเหมือนเลยนะคะ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ น่าใช้น่าเก็บสะสมมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับพญาครุฑเนื้อโลหะลงยาวัดคุธาราม จังหวัดอยุธยากล่องเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นมงคลศิลาฤกษ์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้ออัลปาก้าตอกโค้ดกล่องเดิม สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ ตอกโค้ดด้านหน้านะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ สภาพสวยเหรียญเดิมพร้อมกล่องเดิม เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หนองตะโล่จังหวัดสระบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื้อทองแดงผิวไฟอุดกิ่งตอกโค้ดหมายเลข หนึ่งสามสามห้า กล่องเดิมๆสวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ชื่อท่านก็ดีมากเลยนะคะ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ กิ่งดังนะคะ ถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ตอกหมายเลขใต้ฐานนะคะ ตอกโค้ดหมายเลขใต้ฐานค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะคะ ทางช่องจัดมาให้แบบจุกๆเต็มๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ หนองตาโล่จังหวัดสระบุรี เนื้อทองแดงผิวไฟอุดกิ่งสภาพสวยพร้อมกล่องเดิม องค์นี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงยินดี รอห้าเนื้อเงิน หน้ากากทองคำ พิมพ์ใหญ่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ต่อโค้ดหมายเลขกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ หน้าทองคำนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นเหรียญรอห้าเนื้อเงินหน้าทองคำพิมพ์ใหญ่ค่ะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ เมตตาบารมีสูงนะคะ น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญทรงยินดีรอห้าเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็น สร้อยเนื้องาแกะลูกขั้นทองคำ ยี่สิบเจ็ด เม็ดนะคะ ความยาวประมาณ สี่สิบแปด นิ้ว สภาพสวย สภาพสวยนะคะ เป็นงานะคะสำหรับสร้อยนะคะ นี่ค่ะ เป็นงานะคะ ชมชัดๆนะคะ แล้วก็มีลูกขั้นทองคำนะคะ ส่วนหัวนะคะ ก็จะหุ้มด้วยทองคำนะคะ สภาพสวยเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับงานะคะ ยิ่งใช้ก็ยิ่งมัน ยิ่งมันก็ยิ่งสวยนะคะ มีลูกทองคำหรือเม็ดทองคำเป็นลูกขั้นทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เม็ดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าท่านใดรับไปนะคะ ก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอห้อยพระได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ความยาวประมาณ สี่สิบแปด นิ้วนะคะ สวยค่ะ เกือบสองคืบนะคะ ความยาวของ สร้อยงาเส้นนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปทำนะคะ เพราะทำใหม่ก็ไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะคะ ยิ่งตอนนี้ช่วงนี้นะคะ ทองคำแพงมากเลยนะคะ ใช้แบบนี้ก็สวยมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับสร้อยเนื้องาแกะนะคะ ลูกขั้นทองคำยี่สิบเจ็ดเม็ดนะคะ ความยาวประมาณสี่สิบแปดนิ้ว เส้นนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะ สวยมากเลยนะคะ น่าใช้ น่าบูชานะคะ เห็นไหมคะ สวยมากสวยหรูนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้เก่าใบเหล็กยาวสี่นิ้ว ไม่ทราบสำนักนะคะ สภาพดีค่ะ น่าใช้น่าสะสมนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ชอบเก็บชอบสะสมของเก่าๆนะคะ ก็จัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ รูปทรงก็สวยดีมากเลยนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ใบเหล็กยาวสี่นิ้วนะคะ ชมชัดๆนะคะ ใบเหล็กยาวสี่นิ้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่ทราบสำนักนะคะสำหรับ ด้ามนี้นะคะ เก่ามากเลยนะคะ เก็บใส่ตู้โชว์สวยๆนะคะ ค่ะสำหรับมีดด้ามไม้ฝักไม้เก่าใบเหล็กยาวสี่นิ้วนะคะ ไม่ทราบสำนักสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หกร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เก่าๆเดิมๆค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ